สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Joy of Life อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวอาชีพใหม่นะครับ นั่นก็คือใบมีดคู่นั่นเอง อาวุธนี้นะครับจะคล้ายๆกับตัวละครนาคอสใน ROV นะครับสำหรับอาชีพใบมีดคู่นะครับเป็นอาชีพที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในเวอร์ชันมือถือของจีนนะครับแต่เวอร์ชัน PC เนี่ยยังไม่มีนะครับของไทยไม่แน่ใจว่าจะมีตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าตามมาทีหลังนะแต่เพื่อนๆนะครับสามารถดูเป็นแนวทางก่อนได้เลยนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยไปหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Joy of Life ก่อนวันเปิดจริงในวันที่ 7 พฤศจิกายนอย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาทไม่มี refund แน่นอนทางร้านพี่จอนนะครับมีจัดโปรโมชั่นราคาถูกจัดได้ทุกแพ็คถูกกว่าเติมเองแน่นอนหากเพื่อนๆสนใจนะครับติดต่อได้ 3 ช่องทางที่เพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ เหมือนเคยนะครับเพื่อนๆสำหรับสกิลนะผมจะรีวิวเพียง 9 สกิลเท่านั้นนะครับอีก 2 สกิลที่ไม่มีนะครับผมก็จะทำการแปลให้เหมือนเคยนะครับ ในส่วนของการแปลสกิลนะครับผมจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับนี่วนแบบนี้นะ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กอาชีพหรือเปล่านะครับ ก็คือมันจะไม่มีเสียงสกิลนะคือมันจะเงียบๆไปเลยนะครับอันนี้คือผมปรับเสียงแล้วมันมีเสียงบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยปกติเลยแต่ว่าเสียงสกิลหรือว่าการโจมตีของอาชีพนี้มันไม่ได้ยินนะครับฉะนั้นก็เลยบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้ลืมเปิดเสียงนะสกิลที่ 1 ปล่อยใบมีดโจมตีศัตรูด้านหน้าสกิลนี้กดใช้ได้ 2 ครั้งนะครับกดใช้ครั้งที่2เนี่ยจะดึงศัตรูเข้าหาตัวและหาก stack ใบมีดเงาเต็มนะครับจะติด stun 3 วินาทีนั่นเองสกิลนี้นะครับก็ระยะกลางๆนะครับโจมตีด้านหน้าเป็นลูกพัดนะ กดครั้งแรกนะครับปาดาวกระจาย กดอีกครั้งครับดึงเข้าหาตัวนะครับ ส่วน stack ใบมีดเงานะครับดูตรงนี้นี่ที่ด้านขวาล่างเห็นไหม เนี่ยที่เป็นจางๆเนี่ยครับถ้าเกิด stack นี้เต็มนะครับสกิลนี้เนี่ยมันก็จะติด stun ด้วยนั่นเองสกิลที่2นะครับโจมตีศัตรูด้านหน้าต่อเนื่อง4ครั้งการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยสร้างความเสียหายจริง 1.5 วินาที cooldown สกิลที่ 13 วินาที สกิลนี้ค่อนข้างจะระยะใกล้เลยนะครับ โจมตี4ครั้งแบบนี้นะครับผมจะใช้สกิลให้ดูอีก1ครั้งนะครับเพราะสกิลมันค่อนข้างไวนะ ประมาณนี้นะครับสกิลที่3หมุนใบมีดโจมตีศัตรูในพื้นที่ที่กำหนดทำให้ติดสถานะ slow 60% นาน3วินาที cooldown สกิลนี้อยู่ที่6วินาทีนะครับ สกิลนี้ก็ระยะกลางๆนะครับสามารถเลือกพื้นที่ได้นะ ประมาณนี้ครับมันจะเป็นการหมุนตัวนะครับแล้วก็พุ่งเข้าหาศัตรูนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู1ครั้งนะครับค่อนข้างไวนะ ประมาณนี้นะครับสกิลที่4นะครับโจมตีศัตรูด้านหน้า2ครั้งทำให้ติด debuff เจาะเกราะนะครับ 20% นาน10วินาทีการโจมตีครั้งที่2เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะลอย 3.2 วินาที cooldown สกิลนี้อยู่ที่ 20 วินาทีนะครับ สกิลนี้นะครับก็ระยะใกล้นะครับ นี่ครั้งสุดท้ายนะครับก็ติดสถานะลอยแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดู1ครั้งนะครับแอนิเมชันมันค่อนข้างไวนะ ประมาณนี้นะครับ skill ที่ 5 ขว้างใบมีดโจมตีศัตรูด้านหน้า 2 ครั้งทำให้ติด debuff ลดการบล็อก 30% นาน 5 วิ และทำให้ติดสถานะ slow 60% นาน 3 วิ cooldown skill ที่ 10 นาทีนะครับ skill นี้เป็นเส้นตรงนะครับค่อนข้างไกลนิดนึง เป็นการปาใบมีดแบบนี้ครับแล้วก็จะมี debuff นะครับลดบล็อก 30% นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีก1ครั้งนะครับ สังเกตบนหัวนะ เนี่ยมันจะมีรูปโล่นะครับอันนี้คือ debuff นั่นเองต่อไปนะครับจะเป็น skill สายที่2นะครับ skill ที่ 6 กระโดดโจมตีศัตรูทำให้ติดสถานะ slow 35% นาน 3 วิ หากศัตรูอยู่ในสถานะลอยจะลอยนานขึ้นอีก 3 วินะครับแล้วก็มีส่วนอื่นที่ผมยังแปลไม่ออกด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะ cooldown skill นี้อยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ เป็นระยะไกลนะครับเลือกพื้นที่ได้ ประมาณนี้นะครับเป็นการกระโดดโจมตีเข้าหาศัตรูนั่นเองเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดู1ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ skill ที่ 7 หมุนใบมีดโจมตีศัตรูด้านหน้า skill นี้กดใช้ได้ 2 ครั้งนะครับเพิ่มค่าบล็อกถึง 80% นาน 3 วินาที หากบล็อกสำเร็จเนี่ยการโจมตีครั้งถัดไปนะครับจะสร้างความเสียหายจริงการโจมตีครั้งที่ 2 ในฮิตสุดท้ายนะครับทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะครับมีบางส่วนที่ผมยังแปลไม่หมดนะครับ cooldown skill ที่ 18 วินาที skill นี้เป็นระยะใกล้นะครับ กดครั้งแรก ในครั้งที่ 2 นะครับ ที่สุดท้ายเนี่ยมันจะกระเด็นแบบนี้นะครับค่อนข้างไกลเลยนะ skill ที่ 8 ปล่อยกลจักรโจมตีศัตรูระยะไกล cooldown skill ที่ 16 วินาที อันนี้เป็นระยะไกลนะครับ ปากงจักรแบบนี้นะครับไปกลับนะ skill นี้โคตรเท่นะครับต่อไป skill ที่ 9 นะครับ ขว้างใบมีดโจมตีศัตรูระยะไกลดึงศัตรูให้มาจุดศูนย์กลางของ skill และตรึงเป้าหมายนาน 2 วินาที cooldown skill ที่ 20 วินาทีนะครับ skill นี้ก็ไกลเหมือนกันนะครับ ดึงศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แบบกึ่งกลางให้ดูนะมันจะคล้ายๆกับอาชีพอื่นนะครับที่เอาไว้ใช้ดึงศัตรูหรือว่าใช้รวบนั่นเองนะครับสมมุติว่าผมใช้แบบข้างๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวศัตรูมันจะถูกดึงเข้ามาจุดศูนย์กลาง skill นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ ต่อไป skill ulti นะครับ ขว้างใบมีดต่อเนื่องและไปกลับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับ monster นะครับ กดใช้ให้ดู นี่ คล้ายๆมุมแมลงนะครับ ที่สุดท้ายก็ปาดาบนะครับค่อนข้างเท่เลยนะ ต่อไปนะครับจะเป็น skill ที่ผมไม่มีนะครับ skill แรกนะครับพุ่งหาศัตรูสร้างความเสียหายทำให้ติดสถานะ stun 0.8 วินาที skill นี้นะครับกดใช้ได้ 2 ครั้งนะการโจมตีครั้งที่2เนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะล้มด้วยนะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ 18 วินาที skill ที่ 2 ที่ผมไม่มีนะครับกระโดดไปข้างหลังและ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 50% นาน 5 วิ skill นี้กดใช้ได้ 2 ครั้งเช่นกันนะครับการโจมตีครั้งที่2เนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะ slow 90% นาน 2 วิ cooldown skill ที่ 12 วินาทีนะครับ สรุปนะครับจากที่ได้ลองเล่นอาชีพใบมีดคู่นะครับก็ถือว่าแปลกใหม่และดูทันสมัยกว่าอาชีพอื่นนะครับ skill เนี่ยมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลส่วนจุดเด่นหลักๆนะครับผมยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าเงื่อนไขค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่โดยรวมนะครับก็ถือว่าน่าเล่นมากๆครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท้ายคลิปเนี่ยฝากกดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า